เอาลองมาดูใช่ ไก่เขียวหักแล้วก็ไปกินตั้งแต่โอ้ยมาไปตัดอ้อยเหมือนเราไม่ยังเหลืออยู่นะ
โอ้ย ขายขายยังไงลูกต่อไป
นี่ขายโลละสิบบาทครับ
อืมจัดไม้อันจันเจียงไก่ผ้าผ้าผ้าพอไปเบิ่งเลยเด้อ
ครับครับครับ
ครับ มื้อนี้กำลังไงถ้า ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจะมา อ่าเยี่ยมสวนเพราะว่าของคุณเกรียงไกรนี่ดังไปทั่วภาคอีสานเขาเลยเพราะว่าท่านก็ อ่าได้รับความสนับสนุนจากอ่าองค์การบริหารส่วนตำบล อ่าห้วยแก เอามาให้นายเกรียงไกรเพื่อว่าจะทำการเกษตรสูบน้ำด้วยอ่าพลังลมโดยไม่ใช่อ่า อ่าน้ำมันหรือใช้ไฟฟ้าหรือก๊าซโซฮอล์ไม่ได้ใช้ใช้พลังลมอย่างเดียว สูบน้ำขึ้นจากอ่าบาดาลหรือน้ำห้วยน้ำคลองขึ้นมา อ่าถ้าลมค่อยกับแปดร้อยลิตรถ้าลมแห้งกับสามพันลิตรชั่วโมงอ่าวันนี้ก็ที่ อ่า ทำพังผู้ว่าบ่ทันมากอะอยากท่มสวนของอ่าของคุณเกรียงไกรเพราะว่าเรื่อง ประกอบน้ำ ประกอบน้ำเพราะว่าทั้งอ่า เป็นเศษตัวหนึ่งที่ว่าจะทำรายได้ให้ของคุณเกรียงไกรแล้วครอบครัวและอีหลา อีหลาที่ไหนลูก นพมาศค่ะเออ วันนี้ เชิญคุณเกรียงไกร อ่า เว่าจากหน้อยกันครับเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับสวนหรือว่าอ่ากับนี่ละ
ผมสวัสดีครับผมเกรียงไกร
อืม
ละแก้วครับเจ้าของแปลงเรียนรู้
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับ ก็ตอนนี้ก็ของในสวนก็มีรายได้ทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นบวบเหลี่ยมหรือก็ เป็นมะกอกน้ำมะละกอตะไคร้ข่า
เออทุกอย่าง
ก็ทุกอย่างในสวนก็คือตอนนี้
มีปลาน้ำมันติคุณ
ครับปลาก็ เยอะครับปลาเป็นหมื่นๆตัวไปแล้วครับตอนนี้
เออ
ครับก็มีกบมีอะไรครบวงจร มีหมูเลี้ยงเป็นรายเดือนหกเดือน ครับก็สร้างรายได้ให้ครอบครัวพออยู่พอกิน ครับอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำ
แล้วอันคุณ
เยี่ยงอย่างแบบนี้นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
เออเดี๋ยว ครับเรื่องประกอบน้ำให้ฟังเนี่ยแล้วเพราะเห็นต้นมันแล้วเห็นไว้มันแล้วอยากเห็นต้นมัน
ครับ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เชิญครับเชิญ
อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ